เรื่องดีๆยังไม่หมดครับพี่ติ๋วครับ
ครับ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการจัด ทอดผ้าป่าร่วมบุญมหากุศลเฉลิมฉลอง แปดสิบ พรรษามหาราชินีตามโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินครับเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาครับนางสาวเบญจวรรณ พาระหารนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับได้เป็นประธานในการทอดผ้าป่าร่วมบุญมหากุศลเฉลิมฉลอง แปดสิบ พรรษามหาราชินีตามโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินณวัดช้างบ้านสารดินตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ครับก็งานนี้ทางพัฒนาการจังหวัดอ่างทองนะครับท่านประมวลมุ่งมาศก็บอกว่าทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้มอบหมายให้จังหวัดอ่างทองจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าร่วมบุญมหากุศลเฉลิมฉลอง แปดสิบ พรรษา มหาราชินีตามโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เพื่อที่จะจัดหาทุนนะครับสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนตามปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกทั้งยังเป็นการเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาในปีนี้นะครับ
ในส่วนของจังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดและคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับหมู่บ้านชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านได้มีการดำเนินการทอดผ้าป่าร่วมบุญมหากุศลนะครับหมู่บ้านละหนึ่งกองและคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดอีกหนึ่งกองรวมทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามกอง ในการดำเนินงานทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินในครั้งนี้นะครับจะมีมีผู้จิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินร่วมบุญกุศลรวมทั้งสิ้นนะครับ หกแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ
ก็เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินที่พี่น้องประชาชน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านและหนึ่งกองของจังหวัดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กองนะครับรวมมูลค่ายอดเงินทอดผ้าป่าครั้งนี้เข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินก็ หกแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทก็ร่วมบุญร่วมกุศลก็อนุโมทนาบุญกันนะครับที่ไปร่วมบุญกัน
ครับ